คิดไปคิดมากอีตนพ่อแม่เนาะเพิ่นเลี้ยงเฮาตั้งน้อยจนใหญ่เฮายังบ่มีหยังสิตอบแทนเพิ่นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่ได้มาอ่าเบิ่งโคมได้พาอาจารย์ใหญ่ฮอกกับกับจังหุัของเฮามาจากจังหวัดศรีสะเกนอ่าเนจากมกาเพิ่นสิ่มาเที่ยวคนมาเพิ่นก็ได้โอกาสที่ว่ามายามแม่เนาะที่ว่าเพิ่นก็นังนั่งเฮือหางยาวว่าคนนันเนาะ ได้บ่ได้มากับกที่ได้ไปกระดักนักรถตะขาได้ขามมาในฝั่งตรงแสนแล้วเป็นยังไงท่านเอาไปผมกากัดเนาะลมพัดเจ้าหนาวะเดบานเทาอยู่หนห้องเศร้าผู้เทาพันท้อมาบอกคิด้อ ี่พอไปเสร็แล้วเห็นยางไปยางมื่อพั้นะเนี่ายวีดีโอเปอริลิกติอพเที่ยวพเท่ยเที่ยวนอนบ่านอนน้า นอนดีหน้าเป่าปีปิดเป่าไกล่ฝนมันพาดกลางสองคนอยู่ส่งการปีใหม่กลับไปเติมแห้งใจมาส่งกันใหม่เด้อไทยบ้านเฮาโอ้หาโอ้หาโอ้หาโอ้่าโอและน้องเมื่อยใจลายเดียวพอ